คือมัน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 เดินหน้าก่อนหนึ่งก้าวอยู่แล้วกว่าคนในทีมกว่ามันกว่ามันจะคิดกันอ่ะกูคิดได้กูได้คิดล่วงหน้าไปแล้วครับ ไอ้รามมันยืนหนึ่งไงอ่ะมันเลยคิดล่วงหน้าคนอื่นก่อนน่ะเนื้อก่อนหนึ่งก้าว
Crazy Sheep.
ยิงหัว คมที่สุดแล้วถึงเก้าทำไมไอ้ศรรามมันยิงโหดจังวะมีแต่คนเคารพรักด้วยมีแต่คนเคารพบอกไอ้ศรรามมันตึงจริงเล่นโหดจริงมีแต่คนบอกว่าพี่ศรรามโหดกว่าอายุโอเคอีกนะ มันธรรมดาอยู่แล้วครับพี่ยิงมาแบบพี่เกิดมาก่อนน่ะแค่นั้นแหละ แต่พี่แค่ยังไม่อยากเอาจริงไงมาไอ้รามมึงเอาจริงให้เด็กๆดูหน่อยดิวะถ้ามึงเอาจริงได้เด็กๆเขาจะเคารพมึงทุกคนไม่มีใครไม่กล้าหือกู
สุนีอีชาติชั่วโง่ควายสวะสถุนร่านไปทั่วมั่วคุยหมาสุนีหีปันสุขศรรามขยะวงการเกมจากเทพดอ
โทษทีแล้วกันน้องเฮ้ยแรป ปันสุกพ่อมึงครับปันสุก หัวแตกโลหนึ่งดิเฮียเฮ้ยกูโดนกูโดนยับกูโดนยับ ไอ้เฮียเอ้ย เหล็กบางกู ดึงกูดึงกูเมเดเมเดคาเนกิดึงกู
อีสุนีหมอยงอกให้ไอ้รามเลียหีเย็ดตูดดำดำดำ
ร่วงอีกหวยหัวแตกไปดิเฮีย
กี่ชั่วโมงสุนีเล่นจีทีเอ
ทำไมกูมันตึงขนาดนี้วะเอาง่ายๆนะมึงเห็นกูน็อกเมื่อกี้มะคือกูอยากจะให้เพื่อนมันวิ่งมาหากูเพราะว่าพอเพื่อนมันวิ่งมาหากูมันจะได้ยิงตัวหลังได้ไงกูไม่อยากยิงเองกูขี้เกียจลงมือครับ ดูเอาแล้วกันน่ะ คือมัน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 เดินหน้าก่อนหนึ่งก้าวอยู่แล้วกว่าคนในทีมกว่ามันกว่ามันจะคิดกันน่ะกูคิดได้กูได้คิดล่วงหน้าไปแล้วครับ ไอ้รามมันยืนหนึ่งไงมันเลยคิดล่วงหน้าคนอื่นก่อนน่ะเนื้อก่อนหนึ่งก้าว เป็นไง กูบอกแล้วครับว่ากูตึงอ่ะยิงหัวคมที่สุดอ่ะ
รักนะคะไอ้เต้าศรรามสุดหล่อ
ครับน้อง เสื้อพี่ศรรามทำไม เป็นเหมือนเดิมอ๋อคือ เสื้อนี้พี่แม่พี่เย็บให้แล้วครับ
อีสุนีมึงบ่นระวะเหม็นปากลบโลกเดนนรกเกิดมาเพื่อไรไอคณะเดินดินบาบูนปีเย็ดกิเด็กสอนราบ
เฮ้ยเฮีย คณะเดินดินพ่อมือครับไปศาสตร์คณะเดินดิน คณะเฮียอะไรเดินดิน
รักศรรามนะคะพี่พี่ศรรามบอกรักหนูค่ะ
เฮ้ยไอ้เฮียกูน้องไหนยิงอ่ะเฮ้ยเบอร์สี่มึงไม่ดูด้านหลังก่อนว่าว่าด้านหลังมึงมีแล้วมึงไม่มีปากหรือยังไงวะฮะไม่มีปากก็บอกกูหรือยังไงวะกูถามไม่ทราบ
สุนีโหดสุดครับ
ไอ้เฮีย มึงแค่บอกกูคำเดียวว่าด้านหลังมีกูสวนมันเม็ดเดียวอยู่แล้วอ่ะ ไม่บอกเลยทีมไม่เอาอะไรเลยอ่ะทีมไม่เล่นกันเลยอ่ะ เล่นกันเป็นไหมนี่ อีสบัดซบเอ้ย มึงเล่นกันดีๆหน่อยเถอะวะ อยากตายไหมเย็ดแม่กูทืบแม่งทีนึงหรอไอ้สัส
แม่สุนีขายลูกชิ้นอาเยข้างถนน
แค่ขายลูกชิ้นครับกูถาม ไอ้สัส
มาปุบได้กลิ่นหีอีสุนีเลยสมเพชไอ้ควาย
ลวงหนึ่งหัวแตกเม็ดเดียว กูยิงมันเม็ดเดียวเกินไปเป้า มาเด้ไอ้รามมึงมาละ
รามมึงด่าไอ้ตู่ให้กูดูที
เอ๊ะเตอ ตายโหงตายหาไว้ไว้ไปเถอะตู่ข้างบ้านกูนะ
ศรรามคนหล่ออยากเล่นด้วยจังเลยค่ะ
เรือหนึ่งหัวแตกมึงฟังกูกูจะไม่ชุบแต่ว่ากูจะยิงมันให้ตายก่อนที่กูมึงจะพวกมึงจะตาย กูเอามันเองมึงฟังกูดิ
อีสุนีโดนกูเอาเสาหลักเมืองยัดอีโบ
มึงอยู่กับใครมึงอยู่กับเทพเจ้า
อา
เสาหลักพ่อมึงครับเสาหลัก มาดิ มึงอยู่กับเทพเจ้าศรรามไม่มีวันแพ้
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาหนึ่งพันแล้วลุงจะออก
เฮ้ยแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
อีสุนีคือใครคะ
มาเด้ ไอ้เฮียเอ้ยโดนตรงไหนยิงอ่ะมีตัวยิงมีตัวดักต้มยิงอยู่เมื่อกี้ไม่ได้สวนกูไม่ได้สวนมัน
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้สถุงหมาไอ้ปากสกกะปกไอ้หมาจรจัด
ไม่ได้กูดิโอ้ ยควยเอ้ย หมาจรจัดพ่อมึงครับหมาจรจัด ใครหมาจรจัดครับไอ้บัดซบ ใครหมาจรจัดครับกูถาม ไอ้เฮียนี่หมาจรจัดคิดได้ไงวะด่ากูอะ
อย่าไปล้อชื่อแม่เขาดิสุนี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 
เออ ก่อนที่มึงจะบอกคนอื่นไม่ให้ล้อมึงบอกตัวมึงเองให้ได้ก่อนครับ
บอกรักคนดูหน่อยพี่ราม
ตอด ขาดความอบอุ่นนะไม่ให้กูบอกรักมึงขาดความอบอุ่นนะฮะ กูถามนี่
สุนีอีสัตว์นรก
สัตว์นรกแม่มึงอะครับไอสัตว์แม่มึงเองก็เปล่าไอสัตว์นรกทรชน มากูเริ่มเครียดละ
ไอสุนีสอนลาบเศษสวะขยะเดินได้ชาติหมาส่งมาเกิดไอลูกนรกเนรคุณชาติขยะเกลียดในสังคมโลกขยะ
เวลากูเลือกขึ้นหน้า มึงฟังกูนะ กูจะเอาสี่สี่ต่อหนึ่งอ่ะ กูจะเอาสกอร์สี่ต่อหนึ่งใครทำให้กูแพ้
สุนีโดนกระเทกตูดอีเดเตดเลยครับ
มึงส่งที่อยู่มึงมากูจะไปกระทืบถึงบ้าน สัตว์ ใครตายก่อนคนแรกมึงตายแค่นั้นแหละเฮ้อกูไม่พูดเยอะด้วย
ผมชื่ออนุชาแฟนสุนีครับ
แฟนพ่อมึงครับแฟนสุนีอะไรครับ หน้ากูสิบสองฟาเร นสิบสองนาฬิกาฟาเรนไฮต์
I want to buy your mother you I think she is big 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 but why are you is very big
กระโดดปากขวาเจอ หนึ่ง เฮ้ยกู เดินนะจริง โอ้ ย
รักศรรามนะคะศรรามบอกรักหน่อยอ่า แม่พี่ตอนนี้อาการแม่พี่เป็นไงครับโดนสิบล้อฆ่าไปเบิด
กูบอกให้มึงวิ่งตามกู
เพชรเต็มตอนไหนพร้อมสร้างเลยครับรักนะครับพี่ศรราม
ป่วยเอ้ยจริงไม่เอาอะไรกันเลยอ่ะตายหมดวะ
ผมเย็ดสุนีท่าหนุมานพุ่งทะยานสู่อวกาศกระโดดลงมาเสียบรูด้ากรูทวารจนรูทวารเบิกบานและล้ม
รูทวารเบิกบานมันพ่อมันแม่มึงไงครับรูทวารเบิกบาน
พี่ศรรามครับวันนี้พี่หล่อสุดๆๆเลยครับแต่หน้าพี่เหมือนลิงบาบูนจังเลยครับแม่สุนีสบายหยด
เฮ้ย
ไอเต้าบาบูน
มึงเล่นดีๆดิ รอบนี้ใครตายคนแรกกูขอสาปแช่งให้แม่งตาย อ่ะ หลายรอบแล้ว
ถึงตัวผมจะเป็นไรก็ช่างขอให้ตระกูลชาญวิศววรกุลตายผิดธรรมชาติ
ตั้งแต่ตาที่แล้วละ เออ ลงหนึ่ง
พี่ศรรามครับพี่มโน ศูนย์จุดหนึ่ง ในวงการชื่อฮีอีซูนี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 
ล่วง
ทำพวกคุณต้องไปด่าแม่เขาด้วย
กูมาละ กูมาละ
สอนราม
ครับแม่เขาชื่อสุนีเลอะไปหนักหัวพ่อใครครับ
นี่ไง ไอเบอร์สองมึงตอบกูดิถ้ามึงไม่มีกู มึงจะรอดตายมาถึงทุกวันนี้ไหม
อีสุนีโดนจอแร้จับเย็ดคาร้านขายลูกชิ้นส่วนศรรามเย็ดหมาข้างถนนไอรามทรพี
ศรรามทรพีพ่อมึงครับตัวมึงเองก็เปล่าลูกทรพีบัดซบ
พี่รามหล่อเท่
กูหล่ออยู่แล้วครับ ถ้าสาวเขาติดกูตึม มึงฟังกูนะ
ซีพี่สอนรามครับ
อะไรนะ
ซีพี่สอนรามครับ
อะไรนะ
พี่ศรรามครับพี่สุนีเก็บที่มาจากถังขยะหรอครับอีสุนีนอนอืดสรุปสุนี
น่าธรรมดาครับน้อง
ผมเจอสอบพี่ศรรามครั้งแรกในชีวิต
รุดนะ
น่ามึงตอบกูดิคนในทีมใครคืออันดับหนึ่งของวงการเกม
พี่ศรรามนัมเบอร์วันแม่พี่ดังมากมากครับดังไปถึงเขมร
ศรราม
ฮะ
เลยครับอาฮิอาฮิอาฮิ
ล่วงหัวแตกล่วงหนึ่ง
อีควายสุนีอีเหี้ยสุนีมึงต่อยกับกูไหม
แล้วเอาไม่ได้ไม่ได้แบ็ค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  เฮ้ยเฮีย เอ้ยล่วงสองเลยเหรอ
สวีดัดศรรามโน ศูนย์จุดศูนย์
อืม
อีสุนีไปเอากับหมาเลยได้ลูกกระเวนออกมา
ขอโทษทีแล้วกันนะ พอดีเวลามันตีหัว
หน้าแม่พี่เหมือนคนเก็บขยะที่บ้านผมเลยครับ อา วันนี้พี่ต้องเซิงอีเรนกับบุ๋มบิ๋มให้ดูด้วยนะพี่
โอ้ย
แม่มึงมันโง่
แม่มึงอะครับโง่มาหลอกให้กูโดนเติงเฮ้อคล้ายๆอีเลนอีบัดซบมันอะ